สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 15 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับท่านที่เข้ามาใหม่หรือยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 นะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับหุ้นไทยเช้ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะหัดเขียนนะครับเช้านี้นะ จะหัดเขียนด้วยกระดาน กระดานนะครับ หัดเขียนด้วยกระดานนะครับ จึ๊กเห็นนะหุ้นไทยเช้านะครับเห็นไหม หุ้นไทยเช้า เด่นนะครับ เด่นที่9นะครับ0 1นะ ขอเลือกที่0กับ1นะครับ0กับ1นะ02นะครับ02นะครับ03 04 05นะครับ เดี๋ยวก็ชินเอง ตอนนี้ยังไม่ชิน แล้วก็1 1 2 1 3 1 4 1 5นะครับประมาณถ้า9มาก็เหมือนกันนะครับ92นะครับ93 94 95นะครับประมาณนี้ เด่นนะครับเด่นเอาที่0กับ1นะครับ0กับ1นะหลัก0นี่นะครับ กับ1นะครับส่วน9นี่เป็นตัว พิจารณานะครับตัวทางเลือกตัวรองนะครับอันนี้ แล้วเอาอะไรครับ03นะ ขอชอบที่03 05นะครับ13 15นะครับประมาณนี้นะ13 15ถ้า9มาก็93 95นะครับส่วนสายคู่ล่ะครับนี้ สายคู่เขาเลือกที่02นะครับเป็นตัวรองนะ12นะครับ 94นะประมาณนี้นะครับ สับสนไหม วิ่งลูดก็0นะครับ กับ1นะครับเน้นที่0นะครับลูดนะ ส่วนชุดวินก็2 3 4 5วินกับ9 0 1นะครับ วินนะอันนี้วินนะครับวินนะครับ ส่วนเด่นบนก็เหมือนกันนะครับ เด่นบนนะ8นะครับ9 0 1นะครับบนนะอันนี้บนนะครับ บนนะครับตามนี้นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับสับสนไหม ตามนี้แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะ02 03นะครับ02 03นะ05นะครับเด่นนะ12 13 15นะครับ ประมาณนี้ครับ02 03 05 8 9 0นะ เรา จะลบออกใหม่นะ ลบออกใหม่จะเขียนให้ใหม่ เด่นบนเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เด่นบนนะ เด่นบนก็ เด่นบนก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเขียนให้ใหม่นะครับ ถ้า0มาก็02นะ02 03 05นะครับเด่นนะ1 1 2 1 3 1 5เด่นนะครับประมาณนี้นะ ถ้า9มาก็เหมือนกันนะครับ92 93 95นะครับ เด่นนะครับเด่นทั้งหมดเลยนะ เด่น9 0 1นะ ชอบส่วนตัวคือ0กับ1ตามนี้เลยนะครับ1กับ0นะเรา9คือรองนะอันนี้เด่นบนนะครับเด่นบนนะ โอเคเข้าใจตามนี้แล้วกันตัวหนังสือไม่สวยเดี๋ยวอีก10 ปีคงสวยขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับกี่นาทีละ5 นาทีกว่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ